กราบสวัสดีครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่แปลงนาข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวข้าวนาปี ท่านจะมองเห็นนะฮะ สุดลูกหูลูกตาไปเลยนะครับผม นะฮะ เป็นแปลงข้าวเหนียวนะฮะ ก็ถือว่าอีกประมาณ ผมคิดว่าประมาณสัก 2 อาทิตย์นะฮะ ก็จะเก็บเกี่ยวได้เลยครับ ก็สมบูรณ์มาก อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ผมจะแชร์ให้ดู เป็นทุ่งกว้างเลยนะครับผม ครับ แล้วฝั่งขวามือผม อันนี้คือข้าวหอมมะลิ กข นะครับ เป็นข้าวหอมมะลิ กข ที่เหลืองอร่ามนะครับ ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ คือดูแล้วเป็นข้าวนาดำ ท่านสังเกตดูเป็นข้าวนาดำ เหลืองอร่ามไป ก็ถือว่ายาวทีเดียวนะครับ ไป เนี่ย ผมก็เลยจะเก็บภาพเอาไว้ให้เป็นที่ระลึกให้ FC ของผมที่อยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศ ถ้าหลังจากนี้ประมาณไม่เกิน 3 อาทิตย์ ถ้าเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง แปลงตรงนี้ก็คงจะถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิ กข นะครับ ครับ ผมจะสลับกันนะฮะ ฝั่งนี้เป็นหอมมะลิ กข ส่วนฝั่งนู้นด้านซ้ายมือนี่เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวนาปีนะครับ ผมก็จะเก็บภาพ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 4 โมงกว่าๆ ก็ท้องฟ้าก็ครับ ปกคลุมไปด้วยเมฆฝนนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะตกลงมาช่วงตอนไหน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม